สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก ผู้ใหญ่บ้านหมู่ หก ตำบลท้ายบ้านใหม่จัดงานเลี้ยงสังสรรค์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบรอบ ห้าสิบแปด ปี ที่บริเวณหน้าที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ หก ซอย สาม ชุมชนการเคหะสมุทรปราการ ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ผู้ใหญ่สมเกียรติทองเหลือ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ หก ตำบลท้ายบ้านใหม่จัดกิจกรรมเคาท์ดาวน์งานเลี้ยงสังสรรค์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และวันคล้ายวันเกิดครบรอบ ห้าสิบแปด ปีให้กับตนเอง ซึ่งตรงกับวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเจ็ด โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างเรียบง่ายสไตล์บุฟเฟ่ต์มีครอบครัวทองเหลือนำโดยสทถนอมศรีทองเหลือ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปูให้การต้อนรับ โดยมีนายวรพรอัศวหิม ผู้เชี่ยวชาญประจำตัวผู้สภาผู้แทนราษฎร กำนันไพบูลย์พินเที่ยง ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองสมุทรปราการ พร้อมด้วยผู้ช่วยสุภาพรอดพงศ์ผู้ช่วยสุนิสาโชธนสุวรรณ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ หก ตำบลท้ายบ้านใหม่ กลุ่มผู้นำชุมชน คณะกรรมการหมู่บ้านแขกผู้มีเกียรติและทีมงานกลุ่มรักหมู่ หก เข้ามอบกระเช้าของขวัญร่วมอวยพรเนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และวันคล้ายวันเกิดครบรอบ ห้าสิบแปด ปี ผู้ใหญ่สมเกียรติทองเหลือกันอย่างคึกคัก
จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดดื่นทำสิ่งใดจงรุ่ล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เดี๋ยวให้ เดี๋ยว วันนี้วันเกิดท่านผู้ใหญ่สมเกียรติทองเหลือนะ
ชัยโย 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 สุข
เนื่องจากว่าผมเองไม่ได้บอกคนข้างนอกเลย มีแต่ เนี่ยที่เห็นหน้านะครับ คนที่รักคนที่นับถือกัน ผมกับสทและครอบครัวนะครับ ต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคน นะครับ ที่สำคัญสุดพรอันใดก็แล้วแต่ที่เรานึกที่เราคิดไว้นะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ นะครับ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดนะครับ ในปีใหม่ที่มาถึง ก็ขอให้พวกเรามีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมมาตรปรารถนาทุกๆประการ สิ่งไม่ดี ก็ให้ผ่านไปในปีเก่านะครับ แล้วก็ปีใหม่ที่จะมาถึงนั้น ก็ขอให้พบสิ่งดีๆ มีความสุข มีมงคลชีวิต แล้วก็ ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ ก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ มีคำเดียวที่ผมตอนลงผู้ใหญ่บ้าน ณ วันนี้นะครับ สิบสาม ปีครึ่ง มีคำเดียวที่อยากบอกพวกเราว่าขอบคุณทุกคนที่ช่วยกัน แล้วก็คำนี้จะอยู่ในใจผมตลอดนะครับ ขอเพียงเห็นหน้าก็ชื่นใจนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ใหญ่สมเกียรติทองเหลือด้วย
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย